เลือดเป็นกรดคืออะไรคะช่วยอธิบายหน่อยค่ะ จริงๆแล้วนะคะคำว่าเลือดเป็นกรดด่างนะคะมันจะเป็นภาษาในแผนปัจจุบันนะคะที่เขาใช้แต่ถ้าทางสายแผนไทยปุ๊บเนี่ยคำว่าเลือดเป็นกรดนะคะก็คือลักษณะของคนที่มีธาตุไฟในตัวสูงนะคะธาตุไฟกำเริบทำให้ตัวร้อนวูบวาบอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ากรดในร่างกายสูงในส่วนของคำว่าด่างถ้าเทียบในสายแผนไทยนะคะก็คือธาตุน้ำมันเยอะนะคะธาตุน้ำก็คือธาตุน้ำกำเริบนะคะเพราะฉะนั้นคำว่ากรดด่างเนี่ยหมายความว่าธาตุน้ำกับธาตุไฟเนี่ยมันไม่สมดุลกันถ้าธาตุไฟเยอะเกินไปก็จะทำให้ป่วยถ้าธาตุน้ำเยอะเกินไปก็จะทำให้ป่วยนะคะเดี๋ยวยุ้ยจะมาอธิบายก่อนนะคะในหัวข้อกรดด่างข้อหนึ่งนะคะคำว่ากรดในทางสายแผนไทยก็คือในเลือดของเราเนี่ยมีพิษสูงนะคะก็คือไฟมันเยอะธาตุไฟมันขึ้นจะมีอาการนะคะต่างๆที่ทำให้ร่างกายป่วยนะคะเช่นเป็นไข้นะคะร้อนในกระสับกระส่ายนะคะบ่งบอกว่าภายในตัวนะคะมีพิษสูงมีการไหลเวียนเลือดที่ไม่ดีนะคะมีเชื้อโรคสูงความเป็นกรดนะคะหรือธาตุไฟที่มันขึ้นในตัวนะคะมันเกิดจากอะไรนะคะทางสายแผนไทยเขาบอกว่ามันเกิดจากพฤติกรรมการก่อโรคพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเราการกินอาหารการพักผ่อนนะคะอารมณ์ความเครียดต่างๆยกตัวอย่างเช่นคนที่ชอบกินหวานเยอะนะคะกินหวานเยอะกินน้ำตาลเยอะกินผลไม้หวานๆละมุดลำไยอะไรพวกนี้ค่ะกินเยอะๆเนี่ยเขาเรียกว่าความหวานพวกนี้ค่ะน้ำตาลเนี่ยนะคะมันทำให้เลือดเป็นกรดนะคะทำให้เลือดหนืดเลือดแน่นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยธาตุไฟมันก็เลยขึ้นนะคะสังเกตง่ายเวลากินละมุดเยอะๆกินลำไยเยอะๆจะแสบที่คอนะคะเรียกว่าไฟขึ้นนะคะไฟก็คือร้อนที่คอแสบที่คอมันจะไปกัดหรือไปเผาอวัยวะภายในทำให้เรามีแผลอักเสบที่คอทอนซิลอักเสบเนี่ยค่ะเขาเรียกว่ากรดในร่างกายสูงหรือพฤติกรรมการก่อโรคนะคะอย่างเช่นคนนอนน้อยการนอนพักผ่อนน้อยเนี่ย ทำให้ร่างกายเป็นพิษก็คือกรดสูงก็คือธาตุไฟมันขึ้นแล้วรู้ได้ไงว่าธาตุไฟขึ้นเวลานอนน้อยนะคะจะมีอาการยังไงปวดหัวใช่ไหมคะไมเกรนขึ้นเครียดนะคะหัวร้อนขี้โมโหอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้ปวดหัวธาตุไฟมันขึ้นหัวมันก็จะร้อนไอร้อนพวกนี้ค่ะเขาเรียกว่าเปลวไฟหรือธาตุไฟนะคะธาตุไฟมันขึ้นกรดในร่างกายมันเทียบกันมันเหมือนกันก็คือกรดในร่างกายมันจะสูงความเครียดเยอะกรดร่างกายสูงธาตุไฟขึ้นนะคะหรือแม้กระทั่งอาหารที่เรากินนะคะที่มันเป็นของแสลงต่อเลือดของเราบางคนกินปลาร้าเยอะนะคะกินพวกดองเยอะกินหมูกระทะเยอะกินน้ำจิ้มซีฟู้ดเยอะนะคะน้ำจิ้มมันคืออะไรน้ำจิ้มก็คือธาตุไฟน้ำจิ้มเผ็ดทำให้ร้อนวูบวาบนะคะกินพริกแล้วแสบปากนะคะแสบก็คือความร้อนนี่ค่ะทำให้ร่างกายเราเกิดกรดสูงนะคะแสบเนื้อแสบตัวอย่างเงี้ยค่ะออกเนื้อออกตัวธาตุไฟมันก็เลยขึ้นแบบนี้ค่ะเขาเรียกว่ากรดในร่างกายสูงอาหารริดร้อนต่างๆที่เรากินเข้าไปนะคะอย่างเช่นพวกกาแฟทำให้ร้อนวูบวาบเลือดไหลเวียนดีก็จริงแต่ถ้ากินเยอะเกินไป มันจะร้อนร้อนออกเนื้อออกตัวบางคนกินกาแฟเยอะเกิดอะไรหัวล้านค่ะหัวล้านผิวแห้งเนี่ยค่ะกินเยอะเกินไปอาหารรสจัดต่างๆกินเยอะเกินไปธาตุไฟกินนมวัวกินเยอะเกินไปท้องอืดนะคะลมร้อนตีขึ้นมาเนี่ยเขาเรียกว่ากรดในร่างกายเยอะหรือธาตุไฟมันขึ้นเมื่อพฤติกรรมก่อโรคเนี่ยมันไม่สอดคล้องกับร่างกายหรืออะไรที่มันเกินพอดีมันจะทำให้เกิดโรคต่างๆสังเกตง่ายๆคนธาตุไฟขึ้นกรดเยอะผิวจะแห้ง ผมจะแห้งปากจะแตกร้อนในบ่อยทอนซิลอักเสบบ่อยเป็นความเครียดเยอะ เป็นไมเกรนบ่อยเป็นความดันขึ้นนะคะเหนื่อยง่ายแสบกระเพาะนะคะแสบกระเพาะธาตุไฟมันขึ้นไปกัดกระเพาะมีแผลในมดลูกร้อนช่องคลอดนะคะปากแห้งกลิ่นตัวเยอะจักแร้เปียกอย่างเงี้ยค่ะธาตุไฟสูงนะคะกรดในร่างกายเยอะถ้าเราตีความในมุมมองของแพทย์แผนไทยนะคะในตัวพวกนี้ค่ะเขาเรียกว่ามูลละนะคะอันนี้คือศัพท์แผนไทยมูลละมูลละหรือของเสียนะคะเปรียบเหมือนของเสียที่อยู่ในร่างกายทำให้เลือดเป็นกรดนะคะเลือดเสียเลือดเป็นพิษอะไรพวกนี้ค่ะน้ำเหลืองเสียอุจจาระเก่าๆปัสสาวะเก่าๆประจำเดือนเก่าเสมหะเก่าอันนี้คือมูลละทั้งหมดที่ทำให้เลือดเป็นกรดเป็นพิษนะคะธาตุไฟมันขึ้นของเสียในตัวเยอะทำให้โรคเยอะแต่ทางสายแผนปัจจุบันเขาก็จะบอกว่าคุณมีสารอนุมูลอิสระเยอะอันนี้มันเป็นคำพูดของเขาก็คือกรดในร่างกายสูงของไม่ดีของเสียนั่นแหละดังนั้นเนี่ยคำพูดของแต่ละแผนเนี่ยไม่เหมือนกันแต่ภายปลายทางอ่ะมันก็คือตัวเดียวกันมูลละนะคะก็คือตัวสารอนุมูลอิสระเทียบกับแผนไทยเนาะสารอนุมูลอิสระเยอะก็คือสารพิษสารอะไรของมันที่อยู่ในตัวเยอะก็คือทำให้เลือดเป็นพิษนะคะแผนไทยเรียกว่ามูลละนะคะตัวก่อโรคต่อมาในตัวที่2นะคะเรื่องของด่าง ด่างเนี่ยถ้าแพทย์แผนไทยเขาเรียกว่า ธาตุน้ำ นะธาตุน้ำเยอะเกินไปความชื้นเยอะเกินไปอาโปธาตุเยอะเกินไปทำให้เลือดน้ำเหลืองไม่สมดุลน้ำในตัวเกิดอาการไม่สมดุลอาจจะเลือดข้นเกินไปอาจจะเลือดหนืดหรือน้ำในตัวเยอะเกินไปนะคะน้ำในตัวกำเริบหย่อนพิการนะคะกำเริบก็คือน้ำในตัวเยอะหย่อนก็คือน้ำในตัวน้อยนะคะ มันจะทำให้เกิดโรคน้ำเยอะก็ตัวบวมน้ำน้อยก็ตัวแห้งแบบนี้ค่ะน้ำเยอะอย่างเช่นคนท้องอืดท้องเฟ้อตัวบวมตัวแน่นปวดชื้นเสมหะเยอะเสลดเยอะน้ำตาเยอะนะคะน้ำในตัวมันเยอะเขาเรียกว่าน้ำปะทุนะคะธาตุน้ำอาโปธาตุปะทุน้ำมันเยอะตัวมันจะชื้นปอดมันจะชื้นนะคะแล้วก็ธาตุน้ำหย่อนนะคะธาตุน้ำหย่อนก็คือธาตุน้ำน้อยเกินไป เลือดในตัวน้อยเกินไปทำให้เกิดอาการซีดวูบนะคะโลหิตจางอะไรพวกนี้ค่ะเนี่ยมันเป็นลักษณะของความไม่สมดุลกรดด่างในร่างกายก็คือความไม่สมดุลของธาตุไฟธาตุน้ำในร่างกายดินน้ำลมไฟไม่สมดุลทำให้ปั่นป่วนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราแก้โรคเนี่ยเราจะทำให้ กรดด่างมันสมดุลก็คือธาตุน้ำธาตุไฟมันต้องสมดุลกันถ้าอันใดอันหนึ่งมากเกินไปมันจะเกิดอาการ ป่วยเกิดขึ้นนั่นเองเวลาเรารักษาโรคนะคะเราต้องดูธาตุของตัวเองก่อนว่า1เราเป็นธาตุไฟเยอะไหม2เราเป็นธาตุน้ำเยอะไหม ลูกค้าก็จะถามว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าคนไหนเป็นธาตุไฟธาตุน้ำเยอะ ทุกอย่างนะคะ เราสังเกตด้วยตัวเอง โดยการจับความรู้สึกของตัวเอง ถ้าพี่เป็นลักษณะของปวดหัวบ่อย เป็นไมเกรนบ่อย ตัวแห้งผิวแห้ง แสดงว่าธาตุไฟพี่ขึ้น ธาตุไฟพี่เยอะตัวพี่ร้อน แต่ถ้าพี่ตัวบวมท้องอืดท้องเฟ้อ น้ำในตัวเยอะเสลดในตัวเยอะเนี่ยธาตุน้ำมันเยอะตัวมันจะชื้น เราต้องวิเคราะห์แบบนี้นะคะทางสายแผนไทยคือการดูร่างกายของตัวเอง ดูด้วยสายตาและผ่านความรู้สึก ให้เข้าใจธาตุของตัวเองแล้วแก้ธาตุ เพราะฉะนั้นถามว่าตัวภู่หลานยุ้ยทำออกมาเพื่ออะไร เพื่อล้างพิษนะคะ ล้างพิษ ล้างตัวมูลละ ล้างตัวอนุมูลอิสระของเสียที่อยู่ในตัวนะคะ ของเสียที่อยู่ในตัว พวกมูลละต่างๆ ต้นตอของการเกิดโรค เสมหะเก่า อุจจาระเก่า ประจำเดือนเก่า น้ำเหลืองเสีย น้ำเลือดไม่ดี ยูริก หินปูน ตะกอนยาต่างๆ ที่ฝังอยู่ในตัว ที่มันแน่นนะ มันเหลว มันข้นนะคะ ที่มันแน่นทำให้ธาตุเราเสียไม่สมดุล เราล้างพวกนี้ออก ออกทางประจำเดือน อุจจาระ ปัสสาวะ ออกทุกวันทุกวัน ออกทางเสลด ออกทุกวันทุกวันแบบนี้ค่ะ แล้วเมื่อของเสียไม่อยู่ในตัวนะคะ เลือดเราก็จะสะอาด เราจะรู้สึกว่าเลือดมันหมุนเวียนดี สารอาหารมันไปเลี้ยงปลายประสาทได้ดี ผมเราก็จะดกดำ คิ้วเราก็จะหนา เล็บเราก็จะไม่แห้งไม่แตกอย่างเงี้ยค่ะ ลักษณะร่างกายที่เรามองเห็นทางกายภาพภายนอกเนี่ย มันจะดูดีขึ้นตามลำดับถ้าเลือดภายในเราดีนะคะ เพราะฉะนั้นตัวถามว่าภู่หลานเนี่ย ยุ้ยทำออกมาเนี่ยมันเป็นตัวปรับธาตุนะคะ ไม่ใช่ยารักษาโรคนะคะ ทุกคนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพสามารถทานได้ ถ้ารีวิวแล้วจะถามว่าทำไมรีวิวมันหลายโรคนะคะ เพราะเราแก้ที่ต้นโรคก็คือแก้ที่เลือด ถ้าเลือดดีนะคะ สมมุติเรามีเสมหะอยู่ที่คอนะคะ มีเสมหะมีถุงน้ำอยู่ที่อก มีประจำเดือนเก่าอยู่มดลูกอย่างเงี้ยค่ะ เราไปขับของพวกนี้ออกนะคะ ขับออกทุกวันทุกวันเนี่ยเขาเรียกว่าตัวต้นโรค เพราะฉะนั้นรีวิวอ่ะ เดี๋ยวบางคนก็บอกว่าอาการหายไอ เดี๋ยวเสลดก็หาย ภูมิแพ้ก็หาย ปวดประจำเดือนก็หาย อุจจาระก็ถ่ายง่ายขึ้นเนี่ย คือการขับของเสีย รีวิวมันจะเยอะ มันได้แทบทุกโรคอะนะคะ เพราะเราแก้ที่เลือดนะคะ ไม่ใช่ยารักษาโรค ค่อยๆถ่ายไปนะคะ ระยะการเห็นผลเนี่ยขึ้นอยู่กับบุคคล แล้วก็ปรับสุขภาพแบบองค์รวมนะคะ บางคน 1 เดือนเห็น บางคน 2 เดือน บางคน 3 เดือน เพราะฉะนั้นการเทสภู่หลานว่าเห็นผลหรือไม่เห็นผล กินต่อเนื่อง 6 เดือนค่ะ ถ้าจะตัดสินใจกินแล้วก็กิน 6 เดือนเต็มที่เลย แต่ไม่ต้องกินทุกวัน กินบ้างหยุดบ้าง กินกินหยุดหยุด ถ่ายพิษไป ปรับเลือดไปอย่างเงี้ยค่ะ มันจะค่อยๆดีเองนะคะ แต่ถ้าเทสดูแล้ว 6 เดือนไม่เห็นผลเลย ไม่ดีขึ้นกว่าเดิม โอเค พิจารณาหยุดทาน แล้วไปหายี่ห้ออื่นกินนะคะ เพราะว่ายี่ห้ออื่นอาจจะเหมาะกับพี่นะคะ ของในท้องตลาดมีเยอะแยะ กินยี่ห้อไหนก็ได้ที่มันเหมาะกับธาตุของเรา ภู่หลานอาจจะไม่เหมาะนะคะ อย่าโทษกัน เพราะว่าหลายๆคนเขากินแล้วก็มันก็เห็นผล มันเหมาะกับธาตุเขา แต่ถ้าเรากินไม่ถูกนะคะ ปรับธาตุไม่ถูก ร่างกายร้อน เราก็ต้องชงภู่หลานเป็นยาเย็น ร่างกายเย็น เราก็ชงภู่หลานเป็นยาร้อนให้มันเกิดสมดุล ชาภู่หลานเป็นชาปรับสมดุล ชงเข้มจะเป็นยาร้อนชงอ่อนจะเป็นยาเย็น ปรับตามน้ำกระสายยาหรือน้ำต้มสุก ตัวแคปซูลจะเป็นยาร้อนในการกัดพิษกัดของเสียหินปูนยูริกจะทำให้ร่างกายร้อนขึ้น ขับพิษได้เร็วขึ้น แต่ตัวนี้ถ้ากินแล้วรู้สึกร้อนวูบวาบไม่ไหวให้ถอย กินบ้างหยุดบ้างกินอาทิตย์ละ2ครั้ง3ครั้งแล้วแต่ไหว ถ้ากินภายในวันเดียวชากับแคปภายในวันเดียวรู้สึกร้อนวูบวาบไม่ต้องกินภายในวันเดียว อาจจะเว้นวันนี้พรุ่งนี้กินแคปอีกมะรืนอีกวันหนึ่งกินชา ถ้าไม่ไหวอีกเอาแคปออกก่อนกินชาเว้นวันไปก่อนแบบนี้ค่ะ มันจะมีวิธีการปรับการทานอยู่ให้พี่ไปศึกษาในกลุ่มนี้ ถ้าใครจะกินภู่หลานในการล้างพิษถ่ายเลือดไม่ดีออก แล้วปรับสมดุลนะคะทำให้เลือดภายในร่างกายดี ทั้งระบบร่างกายเลยนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงเฉพาะโรคนะคะ ภู่หลาน เป็นทางสายแผนไทย แก้ที่เลือด แก้เลือดก็คือแก้ทุกโรคนะคะ แก้เลือดคือแก้ทุกโรค คือตัวฟอกเลือดทำความสะอาดเลือดให้สะอาดล้างพิษแค่นั้น ไม่ใช่ตัวรักษาโรค ถ้ายารักษาโรคคือกินปุ๊บหายปั๊บนะคะ เพราะฉะนั้นต้องใช้เวลานิดหนึ่งให้เวลาเขานิดหนึ่งนะคะ พี่กินยาความดัน พี่กินยาเบาหวานสามารถกินด้วยกันได้ แต่คนละเวลานะคะ พี่ให้เวลาตัวเองในการดูแลตัวเองถ่ายพิษนานนิดนึงนะคะ ขนาดพี่กินยาความดันกินยาเบาหวานกินสเตียรอยด์มาไม่รู้กี่ปี10 ปี 20 ปีพี่ยังทนได้ แล้วยังไม่หายพี่ก็ยังกินอยู่ แต่ถ้าพี่จะกินภู่หลาน1 เดือนไม่เห็นผลเนี่ย อันเนี้ยเขาเรียกว่ามันไม่ให้เวลาตัวเองนะคะ ในการถ่ายพิษต้องอย่างน้อย6 เดือนนะคะยุ้ยของ6 เดือนยุ้ยกินมา8 ปีละขึ้นปีที่8 ปีนี้นะคะ ปี68อ่ะคลิปนี้ปี68ทำต้นปี ขึ้นปีที่8ที่ภู่หลานทำมานะคะ กินมาเรื่อยๆกินตลอด แต่ถามว่าถ้าหายแล้วกินได้ไหมกินได้อยู่นะคะ เหลืออาทิตย์ละ2 วันกินเพื่อถ่ายพิษไปปรับสมดุลร่างกายไปนะคะ ไม่จำเป็นต้องกินทุกวันเหมือนคนเป็นโรคนะคะ มีปัญหาการกินปรึกษาได้ตลอด คนที่จะกินนะคะ ขอศึกษาในกลุ่มนี้ก่อนนะคะ กลุ่มคลิปวิดีโอภู่หลานพิมพ์ใน Facebook นะคะ ยุ้ยจะโพสต์คลิปทุกอย่างลงในนั้น แก้อาหารแสลงแก้ยังไง การชงเป็นยาร้อนชงยังไง กินยาเย็นทำยังไง กินให้ถูกกับธาตุนะคะ ถ้ากินไม่ถูกกับธาตุจะไม่เห็นผล นะคะ อย่างเช่น ร่างกายร้อนอยู่เป็นไมเกรน แต่ไปชงภู่หลานแบบเข้มแล้วไปกินแคปซูลอัดไปอย่างเงี้ยค่ะ มันร้อน มันจะทำให้ปวดหัวกว่าเดิม อันนี้ไม่ถูกธาตุเราก็ต้องอย่าเพิ่งกินแคปแล้วกินชาภู่หลานแบบอ่อนๆ ชงเป็นยาเย็นอย่างเงี้ยค่ะ กินให้ถูกต้อง ถ้าใครท้องอืดท้องเฟ้ออาหารไม่ย่อยเป็นกรดไหลย้อน กินภู่หลานหลังอาหาร แต่ชงแบบเข้มนะคะชงเข้มจะเป็นยาร้อนช่วยในการย่อยอาหาร กินให้ถูกต้องนะบางคนกินแล้วท้องอืดอาหารไม่ย่อย แสดงว่ากินน้ำเยอะเกินไป และกินชาภู่หลานเยอะเกินไปก็ต้องลดการทานน้ำลง ไม่ต้องอัดนะคะ บางคนกินน้ำเยอะเกินพอดีเกินร่างกายจะขับออก ตัวมันจะแน่นตัวมันจะอืดนะคะ ต้องปรับการกินน้ำด้วย กินให้สมดุลกับตัวเอง บางคนไม่เข้าใจต้องกินน้ำถึง3 ลิตรอย่างเงี้ยค่ะ บางทุกคนไม่ต้องกินถึง3 ลิตร กินตามร่างกายของตัวเอง บางคนไม่ได้ออกกำลังกายเยอะ บางคนขับน้ำออกไม่ได้นะคะ ไม่ต้องกินถึง3 ลิตร กินพอดีกับร่างกาย กินน้ำเยอะเกินไปทำให้ท้องอืดกินอะไรไม่ได้ ขาดสารอาหาร บางคนเป็นกรดไหลย้อนขึ้นมาอันนี้กินน้ำเยอะเกินไป กินให้พอดีนะคะ อย่าไปกินน้ำอัด ร่างกายแต่ละคนไม่เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องกิน3 ลิตร ถ้าวันไหนที่ยุ้ยออกกำลังกายเยอะๆยุ้ยกินถึง2 ลิตรได้ ถ้าวันไหน ไม่ได้ออกกำลังกายเยอะนอนอืดขึ้นอืดอยู่เฉยๆเป็นคนแก่อยู่บ้านเฉยๆไม่ได้ออกกำลังกายกิน1 ลิตรก็โอเคแล้วนะคะทำให้ท้องไม่อืดอย่างเงี้ยค่ะทุกอย่าง เดินทางสายกลางนะคะเดินทางสายกลางตามความพอดี อย่าไปบอกว่าหมอคนนั้นบอกให้กิน3 ลิตรอย่าไปบอกว่าหมอคนนั้นอย่ากินเยอะเอาความรู้สึกจับความรู้สึกของตัวเองว่ามันเหมาะแบบไหนเราต้องประเมินด้วยตัวเองนะคะไม่ต้องฟังหมอไม่ต้องเชื่อใครเชื่อตัวเองว่าเราเหมาะกับวิธีไหนวิธีทำไมหมอคนนั้นบอกให้กิน3 ลิตรทำไมหมอคนนี้ไม่ต้องกินอันนี้ค่ะจับความรู้สึกของตัวเองเป็นหลักว่ากินแล้วถ้ากินมันถึง3 ลิตรแล้วท้องอืดแล้วอ้วกแตกแล้วกินอาหารไม่ได้เนี่ยแสดงว่า ไม่เข้าใจธาตุของตัวเองนะคะ เราฟังอะไรเราใช้สติปัญญาในการพิจารณานะคะตามความเป็นจริงตามความเหมาะสมอย่าไปใช้ วิชาการเยอะนะคะใช้ความรู้สึกในการประเมินเพราะฉะนั้นทางสายแผนไทยเนี่ยต่างกับสายปัจจุบันก็ต้องยอมรับนะคะแล้วก็ต้องเปิดใจด้วยบางทีบางอย่างมันไม่ได้มีแค่ศาสตร์เดียวนะคะแผนจีนเขาก็ดีแผนไทยเขาก็ดีปัจจุบันก็ดีนะคะให้เลือกตามความเหมาะสมในส่วนของตัวยุ้ยเองยุ้ยเลือกแผนปัจจุบันในการฆ่าเชื้อเท่านั้นฆ่าเชื้อฉุกเฉินเท่านั้น วันไหนที่ยุ้ยเป็นทอนซิลอักเสบเป็นไข้แบบไข้สูงติดไวรัสมา แผนไทยไม่สามารถเอาอยู่ค่ะแผนไทยไม่มียาตัวไหนที่แก้ฉุกเฉินนะคะไม่มีต้องไปฉีดยาฆ่าเชื้อที่โรงพยาบาลกินยาเคมีให้มันหายให้ไวแบบนี้ค่ะอันนี้ถูกต้องหรือผ่าตัดนะคะคลอดลูกหรืออะไรเงี้ยก็ต้องใช้แผนปัจจุบันไม่ใช่ว่าอคติหรือสุดโต่งเป็นแผนไทยก็จริงแต่เวลาเราติดเชื้อมาเนี่ยเราจะไปหาสมุนไพรอะไรมันก็ไม่เท่าโดสของยาเคมีเราต้องใช้ยาเคมีนะคะมันก็ต้องพอดีแต่ถ้าอันไหนที่เรารู้สึกว่ากินยาเคมีแล้วมันไม่ตอบสนองอย่างกินยาความดันเบาหวานกินมาไม่รู้กี่ปีแล้วมันไม่หายเนี่ยก็ต้องพิจารณาตัวเองว่า มันถูกทางหรือเปล่ามันใช่หรือเปล่า เริ่มแรกเราก็อาจจะกินคู่กันไปก่อน แต่สักระยะหนึ่งเวลาเรากินไปสักระยะหนึ่งโอเคร่างกายเราดีขึ้นเดี๋ยวหมอเขาก็จะหยุดยาให้เองคนที่ร่างกายดีร่างกายปกตินะคะคือคนที่ไม่กินยานะคะคือคนที่ไม่มียาประจำตัวอันนี้คือร่างกายปกติแต่ถ้าร่างกายไม่ปกติมันต้องมียาเบาหวานมียาความดันยานู่นยานี่นะคะแสดงว่าร่างกายเรามีพิษมีของเสียเยอะก็ต้องพิจารณาว่า หาหนทางไหนที่มันสามารถตัดยาพวกนี้ออกไปได้บ้างนะคะก็ต้องพิจารณาว่าอาจจะต้องหาสายทางเลือกที่มันถ่ายพิษหรือว่าดูแลเรื่องของโรคเรื้อรังแบบนี้ค่ะเราก็ต้องเปิดใจ แล้วก็ทางสมุนไพรเนี่ยสายสมุนไพรกับสายแผนปัจจุบันสมุนไพรแต่ละอย่างก็ไม่เหมือนกัน แผนไทยก็คือสมุนไพรแบบสมุนไพรจะไม่มีการสารสกัด จะไม่มีการสกัดแบบยาเคมีสมมุติว่าขมิ้นชันก็คือขมิ้นชันนะคะบดผงก็คือขมิ้นชันแต่ถ้าเป็นสารสกัดขมิ้นชันเอาไปแปรรูปแบบสเปรย์ไดเอาไปทำนู่นทำนี่เป็นยาเคมีค่ะโดสแรง10 เท่า20 เท่าเป็นเกรดยาไม่สามารถกินเกิน3 เดือน คือก็ต้องเข้าใจว่าอาหารเสริมประเภทนั้นแบบสารสกัดต้องกินแค่3 เดือนแล้วต้องหยุดถ้าไม่หยุดมันเป็นเกรดยามันจะลงไตอย่างเงี้ยค่ะ แล้วอย่างกินสมุนไพรทำไม ลงไตลงอะไรไหม ถ้ากินผิดวิธีหรือว่าไม่เข้าใจเรื่องของสมุนไพร ไม่เข้าใจตำรับยา กินยาเดี่ยวตลอดเวลา สมุนไพรยาเดี่ยวสมมุตินะคะ กินรางจืดอย่างเงี้ยค่ะ รางจืดล้างพิษอย่างเงี้ย รางจืดก็รางจืด 3-4 เดือนเนี่ยเลือดคุณแข็ง ล้างพิษก็จริงแต่เลือดคุณแข็ง เพราะว่ามันมีตัวแก้ธาตุ มันต้องมียาอื่นผสมอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าคุณเข้าใจถึงขั้นกินถูกวิธีอ่ะ กินสมุนไพรจะไม่มีปัญหา หรือคนบางคนกินฝางเสน ทำให้เลือดดี บำรุงเลือด แต่ไม่เข้าใจว่ากินฝางเสนต้องกินยังไง ระยะเวลากินแค่ไหนต้องหยุด ต้องกินกินหยุดหยุด หรือต้องกินคู่กับเหล้ายาดองอย่างเงี้ยค่ะ ต้องกินกับสมุนไพรฤทธิ์ร้อนให้มันแก้กันอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือถูกวิธี แต่ถ้าเราไม่ถูกวิธี ยุ้ยเจอคนกินฝางเสนเป็นปี ลงไตเพราะว่ามันเย็นเกินไปนะคะ เลือดคุณจะหนืดอย่างเงี้ยนะคะ ข้อดีของสมุนไพรมี ข้อเสียของสมุนไพรมี คนกินต้องเข้าใจและศึกษาดีๆนะคะ โอเค